สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Toyota Vios นะคะ Vios เกียร์ออโต้ค่ะ ไม่ติดแก๊สนะคะ และมีประกันสองบวกด้วยนะคะ เล่มพร้อมค่ะ ภาษี หกเก้า นะคะ ตัว S ตัวท็อปค่ะทุกท่าน ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย บาทนะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในตัดกับลายไม้นะคะ รถสวยพร้อมใช้สภาพพร้อมขับ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ใช้ยาวๆถึงปีหน้าเลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรถทดลองขับแถว สามพรานค่ะ ไฟแดงคลองใหม่นครถมนะคะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพราะเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่อยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ แอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นตามข้อมูลที่ผู้ขายลงรายละเอียดให้เท่านั้นเองนะคะ ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ